มีคำถามเข้ามานะครับว่าในการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องมีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง มีจุดไหนที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ วันนี้ขอยกตัวอย่างร้านหนึ่งครับเป็นร้านอาหารละกัน ธุรกิจร้านอาหารมีเอกลักษณ์ของตัวเองแน่ๆเลย หลายคนพอพูดถึงคำว่าธุรกิจร้านอาหาร หลายคนก็รู้สึกว่าเอ้ยคนต้องกิน แน่นอนมันเป็นร้านที่สามารถทำกำไรได้ใช่ครับ แต่จุดตายมันมักจะไม่ใช่เป็นเรื่องนั้น แต่จุดตายมันจะอยู่ที่ข้อแรกของร้านอาหารเลยก็คือเราเล่นกับของสด เราเล่นกับผักผลไม้ หมูไก่หรือสิ่งอื่นๆมากมายที่เป็นวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารในครัวของเรานั่นเอง ดังนั้นโจทย์ข้อที่1ครับในการใส่ใจร้านอาหาร หลายคนอาจจะมองที่หน้าตามองที่รูปลักษณ์ของร้าน ข้อสำคัญอยู่หลังครัวนี่เลยครับในตู้เย็นหรือสต็อกสินค้าของเรานั่นเอง ระวังที่สุดคือสินค้าหมดอายุ สินค้าเน่าเสียทำแล้วมันใช้ไม่หมด ซื้อหมูมากิโลนึงใช้แค่ 8 ขีดอีก 2 ขีดทำอย่างไรดี เอาไปแปรรูปอย่างไร เอาไปคืนรูปอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคที่คุณจำเป็นต้องรู้เลยว่าการใช้สต็อกของคุณการใช้วัตถุดิบของคุณต้องมีประสิทธิภาพให้สูงมากๆเข้าไว้ เรื่องที่2ครับนอกจากสต็อกของสดแล้วถัดมาเรื่องสำคัญอีกอันนึงคือเรื่องของกระแสเงินสด เพราะว่าอะไรถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้ การขายอาหารส่วนมากเราก็รับเงินสดใช่ไหมครับและจ่ายเราก็จ่ายเงินสดเช่นกัน ดังนั้นการเข้าและออกของเงินที่มี transaction หรือมีจำนวนครั้งที่มหาศาลแบบนี้จำเป็นที่จะต้องใส่ใจจดบันทึกอย่างจริงจังเพราะหลุดรอดไปแม้แต่นิดเดียวกำไรของเราจะมีเยอะแค่ไหนก็ตามครับแต่ถ้าเงินเหล่านี้ไม่ถูกจดถูกโกง หรืออาจจะถูกลืมเก็บสารพัดสิ่งที่อาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นได้จากการทำร้านอาหารแล้วไม่ได้ใส่ใจเรื่องของกระแสเงินสดดังนั้นข้อที่ 2 นี้เป็นข้อควรระวังที่ต้องใส่ใจมากๆเช่นกันนะครับสิ่งสำคัญข้อที่3ครับเวลาเราทำร้านอาหารเราก็อยากชวนเพื่อนมาใช่ไหมเราก็อยากจะให้คนนู้นคนนี้มาร้านเรา สิ่งสำคัญมากๆเลยน่ากลัวที่สุดก็คือการกินฟรีครับบอกได้เลยครับว่าในร้านอาหารของเรานะครับพยายามหลีกเลี่ยงครับการกินฟรี ใครจะเลี้ยงก็ได้ครับคนที่เลี้ยงคนที่เอ่ยคำนี้ คนนั้นต้องเป็นคนจ่ายในร้านอาหารของเราอาจจะตกลงกันแบบนี้ก็ได้ครับถ้าพาเพื่อนมาลด 20% 30% จะลดเท่าไหร่ก็ได้ตราบเท่าที่ยังได้ทุนและมีกำไรบางๆ ให้ตัวเองอยู่ ไม่ใช่เอะอะไรเพื่อนมากินฟรีเพื่อนมากินฟรีนะครับสุดท้ายไอ้คำว่ากินฟรีก็เข้าเนื้อเจ้าของนี่แหละครับแต่ร้านอาหารถ้าเรามีหุ้นส่วนกับคนอื่น การที่ทำแบบนั้นก็ไม่ใช่ทางออกที่สวยงามเช่นกัน 4. สิ่งสำคัญเกือบที่สุดนะครับคือเรื่องของการบริการให้ได้ใจลูกค้า ให้ลูกค้าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลการใส่ใจการจดจำชื่อ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่จะทำให้ร้านของเราเนี่ยมีคนประทับใจและลูกค้าซื้อซ้ำกลับมาได้เรื่อยๆ ข้อควรระวังก็คือธุรกิจร้านอาหารหลายคนอาจจะมองว่าฉันเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปหรือเปล่า ฉันก็แค่ซื้อแล้วก็ขาย ฉันเป็นธุรกิจผลิตหรือเปล่า ฉันผลิตอาหารแล้วก็ขาย บอกได้เลยว่าไม่ใช่ เพราะสิ่งที่ใช่จริง ๆ แล้วคุณคือธุรกิจบริการ คุณต้องได้ใจลูกค้าด้วยในการที่คุณทำอาหารจานนั้น และข้อสุดท้ายข้อที่ 5สำคัญที่สุดครับ คือเรื่องของมาตรฐานหรือถ้าแปลง่ายๆ คือรสชาติของอาหารนั่นเองต้องได้ต้องโดน และต้องนิ่งด้วย ในการกินหลาย ๆ ครั้งครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้ามารับประทานกี่ครั้งก็ตามให้ได้ในมาตรฐานเดียวกันเข้าไว้ อย่าเป็นว่าครั้งหนึ่งเปรี้ยวไปครั้งหนึ่งหวานไปแล้วไม่เจอจุดพอดี เพราะคุณจะไม่เจอลูกค้าประจำสักทีและนั่นคือข้อควรระวังที่สุดใน 5 ข้อนี้ของร้านอาหาร อย่าลืมนะครับทั้ง 5 ข้อสำคัญทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าแต่ละข้อของคุณยังไม่ได้ใส่ใจหรือยังไม่ได้ไปลงรายละเอียด กลับไปลงรายละเอียดตรงนั้น แล้วคุณจะพบว่าร้านของคุณยังมีช่องมีโอกาสให้ทำกำไรอีกมากมายครับผม และ